สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Ladda นะคะ วันนี้นะคะมีลุงกินน้ำให้ดูตอนเช้าๆก่อนไปทำงานเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วจ้ะ เมื่อยอีหลีมื้อนี้ สิรอดบ่มื้อแลง โอ้ย สุดท้ายจ้ะ
ทำงานไปบ่นไปนะคะ ไม่ได้ขี้เกียจหรอก <laughs> แต่บ่นให้ฟังค่ะ ทำงานไปคนเดียวนะคะ ไม่มีเพื่อนคุยด้วย เราต้องคุยกับเครื่องดูดฝุ่นโรบอทค่ะ
หนอ มันว่าให้ข่อย มันว่าให้ข่อยเครื่องดูดฝุ่น มันว่าให้ข่อยวางข่อยลงกับแม่พะนะว่า โอ้ยเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่มาให้กำลังใจคนทุกข์คนยากคือพี่ Ladda แต่ปานนั้นเขาก็ว่าข่อยเป็นมาดามยังวะ เอ้า เป็นมาดามจังใด มีคนมาแกวจอบแนมว่าข่อยเป็นมาดามเด้อวะจ้ะ มาดามอีหยังคือสิมาหาปูเตียงพี่น้อง ชีวิตต้องสู้ ถืกหวยมาแน่เนาะงวดนี้เนาะ สาธุ ขอให้ลูกหลานถืกหวยเด้อจ้ะ <laughs> หวังรวยทางลัดอีกแล้วข่อยนั่น ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ที่มาให้กำลังใจมาเบิ่งคนปูเตียงจ้ะ ย่างอ้อมอยู่นี่นะจ้ะ ซั่วสิแล้วแต่ละอัน เขาบอกว่าอัน อิหยังก็เฮ็ดดีๆเด้อ ซั่นว่าอันนี้ ต้องพับมันดีๆเด้อจ้ะพี่น้อง พับมุมนี่ให้มันงามๆยังวะ
มาชมการทำงานของพี่ Ladda นะคะ จะต้องปูเตียง เก็บกวาดอะไรให้สะอาด แล้วก็ดูดฝุ่น เสร็จแล้วเราก็ไปทำความสะอาดห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ตามมาชมกับพี่ Ladda เลยค่ะ
เออ เด้อจ้ะเด้อ ว่าสิได้เกษียณก็บ่ได้เกษียณดอกจ้ะ หาเงิน หาเงินแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะ ปูแล้วงามบ่จ้ะ นี่จ้ะ เตียงคู่เนาะจ้ะ
การปูเตียงก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับครอบครัวเนาะค่ะเนาะ จะมีสามเตียงนี่ค่ะ นี่พ่อแม่ลูกเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็ทำให้เรียบร้อย เสร็จก็เก็บกวาดถูพื้น จะมีผ้าเช็ดตัวให้อีกสามอันตรงนี้ แล้วก็ที่ห้อยตรงนั้นก็มีนะคะ แล้วก็จะสามารถอาบน้ำในอ่างได้ด้วย หรือว่าจะเป็น shower ข้างบนนี้ก็มีค่ะ เอามาชมแค่นี้นะคะ วันนี้ก็อากาศดีค่ะข้างนอกเนาะ ได้แต่มองหน้าต่าง แล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆ ค่ะ
ไปก่อนเด้อจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ